เอ๊ะไอ้บักคานี่ แค่ตีตีใส่หมา หมาอยู่ใส่ นี่หมา หมาแล่นน้ำ
มึงจะยิงกู
เออเออเจ้าหญิง พูดหมา
ใช่
มึงเดี๋ยวกูไปซ้าย นี่ไอ้สติ๊กเก็บบักพริกเก็บในเด้อ
เออ
เก็บหน่วยยาวๆเนี่ยป๊าดหน่วยนี่คือยาวคือหัวโคยเลย
เฮ้ย
เนาะ ยาวปะ
ยาวคือโกยกู
บ่ อุ้ยเว้าเป็นตาแบบ เป็นตาส้มแค้วดีทา
นี่หมด
ใจหมด
นี่สีแดง
เออก็จะไปเหยียบมัน
กัดกู
กัดยัง
มันกัดกู
กัดมองใด กัดพริกอย่างคือยาวดีแท้
จูจีจูจี
อืม อ่าแซ่บปะ อ้า
กิน
มันไม่ได้หวานคือน้ำตาลเลยล่ะ
กินเอ้า มึงกินนี่
อืมบ่กินหรอกเออปวดคอนี่ไอปวด no ไอปวด
ปาก ปากมึง
my คอ
เป็นยาปาก
no
เอ้ย มานั่งจูจีโจกกันที่นี่ทำไมอยากหายตัวแบบพริกด้วยนะ
มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
พุทธโจกกันหลายตัวนั่นนี้ปวกคืนนันหางกันนี่แล้วบังปะกอแล้ว
แต่ง แต่งตัวไปใส่
รถแห่เขาถ่ายอยู่บ้านจะมาไปบอกกองกระถินนั่น
เอ้
ผู้ชายแจกเวินเวิน
ย กูไป
เธอพี่แก้มบอก เซ็กซี่
เซ็กซี่
ป๊าด
ผู้ชายมากตัวจังเสีย
นี่มึงมักจังสี่บอกสติ๊ก
เออ ไอซิติ๊กมาร์
ไปเร็วๆ เขาถ่ากันยุ่นพุ่นนะเขาจะเต้นกันแล้ว
โอ้ มึงสิแต่ง มึงสิแต่งตัวจังสี่บ่
อาจจะเป็นอย่างไม่ได้แค่นะคะ
ไม่กูแค่
แค่เห็นอย่างล่ะเจ้าอาวาสเพิ่นถามแล้วแต่งตัวได้บอกค่ะเจ้าอาวาสว่าโอเค
มึง
เซ็กซี่มาก
โอ้ ยอีสับมึงไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเลยนะ
เอ็นอย่าง
โอ้ยงามเด็กกับใครเดี๋ยวสีเห็ดขายขี้หน้าขี้ตาเขาหลายเถอะเห็นแต่บ้ากระได
แล้วเป็นอย่างแหขายขีนาขีตาจะบอดขายขีนาขีตาบางพี่วันไหนมานั่งจกกันอยู่นี่แล้วเพิ่งใส่สินแน่นั้น
โจกกังไหน กูบ่ทันได้ไปแต่งตัวอีผ้า กูบ่ทันได้ไปแต่งตัวเห็นแต่ว่ากูด่าแต่ผัวก็ได้ย้ำเขาว่ากูก็ได้ใส่ขาสั่นเขาไปดักอีห่า
สมพอเสียงจังซี่เนาะบกจักเลยออกสองหน่วย
เดือดร้อนหอดบักกอกกู
อันนี้อย่างนี้น้อยอย่าง
ไปอาบน้ำอืออืออีห่า
อันนี้เปลือกน้อยอย่าง
นอแตก
ขอบคุณค่ะ
เออ อีผากให้ก็ได้
เล่นต่อเล่นต่อย่างไป ไปย่างไป
ด่าผัวดีดี
มาเด้อมาเด้อ
ด่าดีคักปันเนี่ยเด้อ ปีหน้าเพชรเป็นแผ่นกล้องแสงซะเด้อเสียงนั่น เสียง พายุแตดสวดพายุไหงีพายุดอหอมพายุเอ่อ โอ้ยต่อไปเป็นพายุนี่เด้อ แน่ๆที่ทอฟฟี่คิดไว้ พายุนางบี หีอา